ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกครั้งกับช่อง ช่องอะไรลูก
<laughs>
Lin Xili วันนี้วันศุกร์วันที่เท่าไหร่คะ
เจ็ด
เจ็ดเดือนอะไรอะ
กรกฎาคม
กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ วันนี้เราจะมาดูหุ้น Breakout สวยๆกัน
สวยสวย
ใช่แล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกับตัวแรกเลยนะ ตัวแรกคือ AH นะคะ มาลองดูซิว่าหุ้นตัวนี้มีอะไรน่าสนใจ
ไซเวย์ขาขึ้น
เออ sideway ขาขึ้น เหยียบเส้นอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ นะ แล้ววันเนี้ยเขียว เขียวเต็มแท่ง
เขียว
แล้วไงต่อ มันชนอะไรอยู่เนี่ย ชนอะไรลูก
จุดเด่น
เออ ชน ชนเส้นแต่แถวนี้ก็เรียกแนวต้าน ชนแนวต้านพอดี เพราะฉะนั้นตัวนี้มีโอกาสเบรกในวันจันทร์ได้ สมมุติว่าวันจันทร์มันเปิดโดดลูก เปิดโดดขึ้นไป เปิด gap ขึ้นไปเลย stop อยู่ตรงไหนลูก ถ้าเปิด gap ขึ้นไป
อืม
ดูสิ ตีให้มาดู stop อยู่ตรงไหน
อืม
ถ้าเปิด gap stop อยู่ตรง
ตรงนี้
สาม สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ตรงนี้เลย แต่ถ้าไม่เปิด gap ล่ะ มันแยกอยู่แถวนี้ เราซื้อแถวนี้แล้ว stop อยู่ตรงไหนได้
อืม ตรงนี้
โอเค เราจะแบ่งเป็นสองกรณีนะ กรณีที่เปิด gap กับไม่เปิด gap สามสิบสี่จุดห้า นี่คือกรณีถ้ามันไม่เปิด gap เราก็จะอยู่แถวๆนี้ ถ้าซื้อแล้วเนี่ย take profit ตรงไหนลูก ดูสิ take profit ตรงไหน
อืม
อันนี้คือ take profit อยู่ตรงตรงที่ สามสิบเก้าจุดสองห้า นะคะ แต่คราวนี้ก่อนจะถึง สามสิบเก้าจุดสองห้า มันจะมีแนวต้านเล็กๆ อยู่ตรงไหนลูก อีกต้านหนึ่ง
เล็ก ไม่รู้ไม่รู้ทีตรงนี้หรือเปล่า
ใช่ลูกตรงนี้ลูก สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ตรงนี้เป็นแนวต้านแรก แนวต้านแรก สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ส่วนสุดท้ายเจอที่ สามสิบเก้าจุดสองห้า อ่ะ ผ่านไปหนึ่งตัว ต่อไปเป็น A5 แล้ว ตัวที่สองนะ A5 มาดูกันที่ Time Frame Day ตัวนี้เป็นไงบ้างลูก เป็นไงบ้างตัวนี้
อืม
ทำไมเลือกตรงนี้มาคะ
เป็นทวีขาขึ้น
เออ เหมือนคล้ายๆตัวเมื่อกี้เลย คล้ายๆกัน แล้วก็อยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ด้วย วันนี้ก็ปิดเป็นแท่ง สีอะไร
อืม แท่งสี
แท่งเขียวเกือบเกือบเต็มแท่งแหละ
เขียว
ตรงนี้มันจะมีแนวต้านอยู่แถวนี้อีกนิดนึง อยู่ตรง สี่จุดหกสี่ นะ อยู่ตรงนี้หน่อยนึง
อืม
ถ้าเราซื้อแถวนี้จะ stop แถวไหนดี เราดู time frame เล็กนิดนึงนะ มันดูยากอยู่
อืม
อ่ะ เรามาดูที่ time frame สามสิบสิ จะเห็นชัดขึ้นแล้วว่าตัวนี้ถ้าซื้อแล้ว stop อยู่ตรงไหนลูก
อืม
กดเลย stop อยู่ตรงไหน stop อยู่ตรง สี่จุดห้าสี่ ก็คืออยู่แถวๆนี้เองนะ อาจจะต่ำลงมาหน่อยนิดนึงได้นะ สี่จุดห้าสี่ ตรงนี้ stop แล้ว take profit ตรงไหนลูก ตรงไหน take profit ตรงไหนลูก
ปิด
ตรงไหนได้กำไร
กำไย
ตรงนี้ ตรงนี้มาว่ามันเบรกได้แน่ เพราะว่ามันเป็นแนวต้านเล็กๆอยู่ตรงนี้ เอาถัดไปเลยลูก โอเค เราจะไป take profit กันที่ สี่จุดเจ็ดแปด คือจุด take profit ตรงนี้นะ อ่า คราวนี้เรามาเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวถัดไปเป็น SUN S U N ดูที่ time frame day นะ เป็นไงมั่งตัวนี้ อ่ะลูก มาเลือกตรงนี้
อืม เป็นขาขึ้น
เออ ขาขึ้น แล้วอะไรอีก ขาขึ้น
เหยียบเส้น
เหยียบเส้น อี เอ็ม เอ แล้วก็ เขียว
เส้นสีเขียว
เขียว เขียว เต็มแท่ง และปิดตรงแนวต้านพอดีเลยตรงนี้
อืม
แปลว่ามันมีโอกาสที่จะเบรกตรงนี้ได้ไปต่อได้นะ ถ้าเราซื้อตรงเบรกเนี่ย ถ้ามันเปิด gap ขึ้นไป เราจะ stop ตรงไหนลูก
อืม
ถ้าเปิด gap stop อยู่ตรงไหน
ถ้า
ตีเลย อ่าใช่ค่ะลูกถ้าเปิด gap ขึ้นไป stop ก็ต้องอยู่ตรงนี้ หกจุดแปด แต่ถ้ามันไม่เปิด gap ยังอยู่แถวนี้อยู่ stop เราจะเลื่อนลงมาหน่อยเป็นตรงไหนลูก
อืม
เออตรงไหนตี้ หกจุดหก เก่งมากลูก ถ้าเปิด gap stop อยู่ด้านบน ถ้าไม่เปิดก็ stop อยู่ตรง หกจุดหก ด้านล่างนะ คราวนี้ take profit ตรงไหนเราไปดูที่ time frame ใหญ่หน่อยจะได้เห็นนะ ดูซิ อ่ะ นี่เรามาดูที่ week ดูว่าถ้าตัวนี้มันเบรกไปแล้ว take profit เราอยู่ประมาณไหน ตีเส้นซิ
อืม
แถวไหน อ่า หนูให้ตรง เจ็ดจุดแปด นี่คือ take profit นะ แต่ถ้าก่อนหน้านี้มันจะมีแนวต้านอยู่ตรงนี้ด้วยนะลูก ตรงนี้มาให้อีกอันนึง ตรงนี้เป็น เจ็ดจุดสองแปด ให้ไปสองเป้า เจ็ดจุดสองแปด กับ เจ็ดจุดแปด อ่ะ คราวนี้ก็ตัวสุดท้ายแล้ววันนี้เราทำการบ้านกันสี่ตัว XO มาดูที่ time frame day ลูก เป็นไงมั่งตัวนี้ อ่ะ
Sideway
แล้วก็เป็น
ข้างล่างเป็น sideway ข้างบนเป็นขาขึ้น
เออ ใช่ ลงมา sideway มานานแล้วมันก็เป็นขาขึ้นแล้วตอนนี้ ขาขึ้นแล้วก็เหยียบ อี เอ ด้วย แล้ววันนี้อาการของมันเป็นไงบ้างวันนี้เนี่ยเขียใหญ่ๆได้มองเห็นชัด อาการเป็นไงวันนี้
อาการเหรอ
อืม อาการมันเป็นยังไงลูก
อาการมันชนแนวต้าน
มันชนแนวต้านแล้วก็ปิดเขียวเต็มแท่งชนแนวต้านพอดีเลย
อืม
อาการแบบนี้แปลว่า วันจันทร์มีโอกาสไปต่อ ถ้าเปิดโดด stop ตรงไหนลูก อ่ะ มาลองตีให้มาดูสิ ถ้าเปิดโดดขึ้นไป stop เราก็จะอยู่ตรง อืม stop ที่หนูตีคือ อยู่ตรง ยี่สิบสามจุดแปด อ่ะ โอเค อ๋อ ไม่สิ มันต้องเป็น ยี่สิบสามจุดเก้า เนาะ ใช่ไหม ยี่สิบเก้าถึงจะเข้าตรงนี้
อืม
อ่ะ ยี่สิบสามจุดเก้า
ยิ่ง
เออ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เปิดโดดละลูก มันก็อยู่แถวนี้แหละ เราจะเอา stop อยู่ตรงไหน
อืม
ถ้าเปิดแล้วไม่โดด
อืม
อืม ยี่สิบสามจุดหนึ่งสองก็ต้องเป็นอาตีเป็นยี่สิบสามแล้วกันเลขง่ายๆยี่สิบสามเลย นี่นะสตาร์ทอยู่ที่ยี่สิบสามแต่ถ้าเราซื้อเรียบร้อยคราวเนี้ยเราจะไปถึงให้ profit ตรงไหนลูก เรามาดูที่ time frame ใหญ่เอามาอีกหน่อยนะ ดูสิ ที่ profit เราตรงไหนตีให้มาดู
อืม
ไหนลูก อ่ะมีแนวต้านอยู่ตรงยี่สิบห้าบาทเปลี่ยนสเปซพอดี นี่นะหนึ่งยี่สิบห้า แล้วก็ ถัดไปลูก เป้าที่ควรจะถึง มันคือกี่บาท อืม ยี่สิบหกจุด เจ็ดห้า โอเคสองเป้าแล้วยี่สิบห้าบาทกับยี่สิบหกจุดเจ็ดห้านี่คือเป้าของเรา อ่ะ เรียบร้อยลูก ครบทั้งหมดแล้ว
ผิดแวว
สี่ตัว อ่ะคราวนี้คลิปวันนี้ก็จบแล้วนะ ฝากบอกอะไรถึงพี่ๆบ้างลูก
อืม ฝากกด subscribe กดกระดิ่งจะได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
โอเค เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ
นี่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  นี่
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Lin Xili ด้วยนะคะ บ๊ายบาย